วัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเรื่อง พระบรมราโชวาท พระราชนิพนธ์พระบรมราโชวาท โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จุดประสงค์เพื่อให้คำแนะนำสั่งสอน หรือชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตการปฏิบัติงาน อย่างเหมาะสม โดยมุ่งเน้นให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติ รวมถึงส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ความสามัคคีในสังคม พระบรมราโชวาท คือคำสั่งสอน หรือพระราชดำรัสที่พระมหากษัตริย์ทรงประทานแก่ประชาชน หรือข้าราชการ ซึ่งมีเนื้อหาที่สะท้อนถึงพระราชอำนาจ ความห่วงใยของพระองค์ ที่มีต่อความเป็นอยู่ของประชาชน การพัฒนา พระบรมราโชวาท เป็นคำสั่งสอนของรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่มีต่อพระราชโอรสสี่พระองค์ ที่กำลังจะเดินทางไปศึกษาต่อต่างประเทศ พระองค์จึงมีพระบรมราโชวาทเพื่อสั่งสอนและตักเตือนพระราชโอรส ซึ่งในการส่งไปศึกษาต่อในครั้งนี้ พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าการศึกษาเป็นรากฐานการพัฒนาประชาชนและประเทศชาติ พระโอรสทั้งสี่พระองค์ ได้แก่ หนึ่ง พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์ สอง พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ สาม พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าประวิตรวัฒโนดม สี่ พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช รัชกาลที่ห้า ได้สอนพระราชโอรสทั้งหมดเจ็ดข้อ หนึ่ง อย่าถือยศว่าเป็นเจ้า สอง เงินที่ใช้ในการศึกษาเล่าเรียน คือเงินพระคลังที่มรดกที่ประเสริฐกว่าทรัพย์ความรู้ สาม ตั้งใจอุตสาหะเล่าเรียนเพื่อทำคุณแก่บ้านเมือง สี่ อย่าถือตัวว่าเป็นลูกพระเจ้าแผ่นดิน แล้วอย่าประพฤติชั่วทำความดีเสมอ ห้า จงประหยัดอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อย่าก่อหนี้ หก วิชาที่ต้องเรียน คือภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน และวิชาเลข เจ็ด กรมหมื่นเทววงศ์วโรปการ เป็นผู้คอยดูแลทุกอย่างให้พระโอรสทั้งสี่พระองค์ สรุป พระบรมราโชวาทของรัชกาลที่ห้า เน้นย้ำ เรื่องการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ความขยันหมั่นเพียร และการเสียสละ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมโดยตรง เน้นความสำคัญของการศึกษาและการพัฒนาประเทศ ให้ก้าวหน้าเพื่อความมั่นคงและความผาสุกของประชาชน ข้อคิด สอนให้รู้ว่าผู้ที่อยู่ในวัยเรียนควรประพฤติตัวให้เหมาะสมอย่างไรในเรื่องการเรียนการศึกษา และรู้จักการวางตัวและใช้จ่ายอย่างประหยัด เพื่อให้เกิดผลดีแก่ตัวเองและการดำเนินชีวิตทั้งปัจจุบันและในอนาคต สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ